ตื่นเช้าเลยสภาพเช้าๆวันนี้ไปไหนครับวันเนี้ยทำไมตื่นแต่เช้าเลยวะ
ว่าจะเอารถไปล้าง
ใช่เหรอ่ะมึงนัดกูมาเปิดกล้องมาเอารถไปล้างวันนี้ไปไหนครับบอกบอกคนดูก่อน
อ่าจริงๆตอนแรกอะเราจะไปงาน Enjoy All Wheel Drive กันนะครับ ที่กรุงเทพกทมแต่พอดีว่าพี่แม็กอะโทรมาชวน เราก็เลยเออไปนี่ดีกว่า
เลยไปหาพี่แม็ก
เออพี่แม็กชวนไปนครนายกเราก็อยากวิ่งแบบหน้าหนาวไง
เออไกลๆหน่อยใช่ไหม
เขาพาขึ้นแบบว่านครนายกนิดเดียวใกล้ๆเออแล้วเราได้วันทำงานเราด้วยครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเช็ครถกันนิดนึง จะใกล้จะไกลก็เช็คหน่อย ไม่รู้ต้องเช็คอะไรมั่ง
ไม่รู้ว่าเช็คอะไรบ้างวะ
อย่างแรกน้ำครับ พอกินไหมแฮ่
อย่ามาเล่นเช้าๆแบบนี้นะ
เออ เวลาผมมองไม่เห็นผมจะเอานิ้วแหย่อย่างที่หนึ่ง เอาไม่ใช่
ลองชิมเลย
โอ้สำคัญมากนะครับสำหรับชาว Subaru ไม่ขาด คือไม่พัง คิดง่ายๆ น้ำมันเครื่องไม่ขาดคือไม่พังไม่ขาดคือไม่ ละลายเรียบร้อยครับ
<laughs> ขาด
ยังไอ้เหี้ยพอดีแล้วก็ที่เหลือก็คือ
<laughs> อ๋อ
<coughs> พวกแบตพวกอะไรถ้าเราเช็คไม่เป็นก็เวลาสตาร์ทก็ขอให้มัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแบบปกติที่ไม่ใช่แบบอืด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 
อืม สตาร์ทแบบปกติใช่ปะ
เออ
มีอย่างหนึ่งที่เราต้องเช็คเว้ยคืออะไรวะ
เราเพิ่งเติมกันไปมันยังอยู่ ขีดตัวหัว S อยู่เลย เพราะฉะนั้นสบายใจได้
I want you to hold me tonight. I want you to hold me tonight.
ตอนนี้หกโมงสิบสองนาทีนะครับเราอยู่กันที่คลองเจ็ด เราจะย้อนขึ้นไปหาพี่แม็กซ์นะครับวันนี้เป้าหมายเราเขาจะพาไปเที่ยวนครนายกนะครับพอเข้าสิ้นปีเนี่ยชาวรถซิ่งก็จะเอารถออกมาเริ่มออกมาขี่กันนะครับมันเป็นช่วงที่ดีที่สุดอะอารมณ์เหมือนหน้าเที่ยวคือ high season นะพี่ญี่ปุ่นก็คือหนาวอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเอาออกมาขับเล่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอพี่แม็กซ์กันที่ปั๊มก่อน
Hold me tonight.
โอเคไหม let's go ปุ๊บ
I've never known it's hard to stay up on my feet without having somebody next to me. I start to see the difference of being on my own. It used to be so easy, but now I feel alone with no one at home and nobody.
พี่เบนซ์มาว่ะ เมื่อกี้เห็นสองร้อยแดงพี่โอ๊ตพี่แม็กพี่เบนซ์ด้วย พี่เบนซ์มาเอออย่างน้อยมีเพื่อน
พี่ยอดมาไหม
พี่ยอดยังไม่เสร็จเลยอ่ะรถอ่ะ ฝากไปถึงพี่ยอดนะครับว่าดูคลิปนี้เนี่ยผมจะขายเสือนะพี่ <laughs> หลอกหลอกหลอกรอรอรออยากเห็นรถพี่ยอด
But every time I'm looking at photos of you, I'm paralyzed and I am not able to move the way that I want to. And I keep holding on to all the things of us just to handle the pain, but I cannot restrain. 'Cause I want more of Us instead of giving up, can you stay by my side and just hold me tonight? I want you to hold me tonight.
พี่โอ๊คสวัสดีครับ วิ่งกันความเร็วเท่าไหร่ดีพี่ผมติดขามาแล้วเดี๋ยว rolling ให้
เอ้ย
สักสองร้อยนะพี่ความเร็วอ่ะ
อันนี้นะ
สวัสดีครับผม
อันนี้นะสองร้อยนะ
สองร้อยพี่เบนซ์สองร้อยนะคอนสิบสามบนสะพานเหมือนเดิม
ผมว่าสีเหลืองเข้ากว่าจริงด้วย
ไอ้บนสะพานไหนสะพานเดิม
นี่หรอ พานเดิมที่แตกอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ซ้ำรอยเดิม
ไปไหนได้พี่แม็กวันนี้
แล้วอีกคันหนึ่งอ่ะ ซ่อมยัง
คันไหนพี่
ที่ว่าถุงลมปิดไม่อยู่
อ๋อยังพี่
พอมีคันใหม่ไม่ไปทำคันเก่า
กองไว้บ้าน
Don't wait for the sun to rise before you open your eyes. 'Cause there's a light in the darkness, it's deep in your heart tonight. Your faith has a story to tell, and I know you've been down a well. Just find a line to hold on to, this heaven above this hell. Your hands on the paddles, the waves you can handle. We've all lit a candle till you're finally home. We've all been to battle, our cage has been rattled. We fall, but we fight until the victory comes. We fall, but we fight until the victory comes.
ก่อนออกจากปั๊ม แฟนบอกนำไปเลย เราก็เตรียมขาให้พี่ไปก่อนเลยผมขับตาม ไปเร็วนะ แกะขาเลยเยี่ยเดี๋ยวลุดเผื่อเขาวิ่งกันเร็วไงอ่าพี่แม็กบอกว่าจะไปแถวหน้าเขื่อนเดี๋ยวเราไปดูหน้าเขื่อนนครนายกตอนเช้าสวยไหมเอาแบบ
แล้วเราก็
หื
ทดสอบรถเดี๋ยวขับรถ
ไม่ต้องอ๋อทดสอบรถขับรถขึ้นเออดูความร้อนว่าเท้าเราละลายตอนไหน พูดเนี่ยปากเนี่ย
ไม่ทันแล้ว มึงอะแช่งรถตัวเองทุกวัน
อ๋อไปไปไปอยากทำใหม่อยากทำเครื่องลอกลอกลอกพูดเล่นนะเว้ย
We fall, but we fight until the victory comes. We fall, but we fight until
พี่อยากเขาลูดกันปะ ไอ้เหี้ยลูดกันแบบ น่ากลัวจัดคือเราอะล้อสิบเก้าพี่เราอย่าไปลูดแบบเขาไม่ได้ <laughs> ลูดกันแบบโอ้โหเหี้ย กลัวโช้คจะพังนี่ก็พังแล้วนะเออไปลงไปคนถ่ายรถเขาแต่ว่าอยู่หน้าสุดไปขี่อยู่หน้าสุดนี่ถามพี่แมนว่าแล้วจะได้เหี้ยอะไรวะไม่ได้เหี้ยอะไรเลยแต่ก็ถอยไปอยู่หลัง
We fall, but we fight until the victory comes.
เล่นอะไรเนี่ย รถพี่เบนซ์แม่งแรงชิบหายเลยว่ะ นะ
Just know you're gonna survive.
เหี้ยดินกินขี้เลย
Stick to the road, you'll arrive. You gotta push through the rubble to get to the brighter side of your fate. Has a story to tell, and I know you've been down a well. Just find a line to hold on to, this heaven above this hell. Your hands on the paddles, the waves you can handle.
โอ้โหรถเท่ๆทั้งนั้นเลย ยังมีแฟนสวยอีกต่างหากโอ้ยบุญจริงๆเลย
สองเกียร์
We fall, but we fight until the victory comes. We fall, but we fight until the victory comes.
ตอนนี้อยู่ที่หน้าเขื่อนแล้วพี่ ดู สวยมากไอ้เหี้ยอุณหภูมิมันก็ไม่ได้เย็นหรอกแต่ว่ามันสบายขับสบาย
อืม
เปิดกระจกขับได้อะ
อืมเมื่อยายหนูอ่ะ
ไม่ร้อน อยากกินกี่เกี๊ยวเอ้ย
<laughs>
พี่แม็กจอดซื้ออะไรวะ ดูดิ
เนี่ยตรงนี้เหรอซื้อไปกินเหรอ
ตรงนี้เลยเหรออ๋อมากินตรงนี้กันไม่ได้มา car coffee พี่มา car and หมูปิ้ง
อ๋อ
เข้าไงวะเข้าไงกันวะ แต่สวยนะแฮมว่าสวยปะ เนอะมันก็ฟินดีนะแบบบรรยากาศแบบเฮียแสงระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม
The final beat up keeps going on, and the melody of my escape, vibration of my soul, it sends me to the peak. Without no regret, you got no love. Without no love, you got no regret. Without no regret.
อันนี้นมสดหรือโบราณครับ โอ้ยโบราณด้วยพี่แมน เหมือนหน้าพี่แมนล้อเล่น มากินขนมครกไก่นะพี่
ใช่
หมดน้ำมันเป็นพันเลย
อ้าวของอร่อยไม่มีคำว่าแพง
จริงเหรอพี่ งั้นพรุ่งนี้มาอีกรอบไหมพี่ ไว้ก่อนค่อยว่ากัน
นี่อยากพวกนี้
โดนโดนกระบะดันนะเสียเลย
จริงเหรอ คันไหนไม่เห็นเลย
ไอ้รถคอกกับพี่เบสเห็นนะดันตูดพี่บูมใหญ่เลยควันท่วม
จริงเหรอ ตรงไหนเหรอพี่
เมื่อกี้เนี่ย
เอ้าอ๋ออ๋อพี่แม็กบอกสองเกียร์เหรอ
วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่น
อ๋อ
ที่แยกไปเมื่อกี้
เออ
จริงเหรอพี่
อืม
แม็กเขาบอกขอสองเกียร์ผมไม่ได้มองเลย
ที่พี่หักหลบอะ เมื่อกี้เนี่ยที่พี่หักหลบมันน่ะ ที่มันแซงไปอะกระบะคอกอะ
ไม่เห็นเลยพี่ไม่ได้ดูเลย แรงเหมือนเดิมพี่รถพี่เนี่ย แรงเหมือนเดิม
ให้มันเหนียวเหมือนเดิม
เอาแรงกว่านี้หน่อยไหมพี่
พอแล้ว อย่าแรงกว่านี้เลย ให้มันเหนียวเหนียวสักนิด เออ ให้มันได้มันแช่แช่ได้ดีกว่า
อันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วพี่เครื่อง
ตัวที่สาม
ตัวที่สามหรอพี่
เออ
สามนี่คือพังไปแล้วสามหรือว่าอันนี้อันที่สาม
เนี่ยที่สาม
อืม
นิ้วเหรอ
โหใช่ไหม
อะไรอ่ะ
มองขาผมด้วยนะบอกสุดแล้วรถเหยียบได้แค่นี้มันมองขาอย่าง ย้อนเหยียบสุดหรือยังเนี่ย
แปลว่าอะไรพี่คำถามเนี้ย
ก็เหมือน
ไม่พอ
แรงๆหน่อย
ไม่พอไม่พอ
เนี่ยใส่มาต้องรอด
พี่แม็กเอาไปขายหน้าเขื่อนเนี่ยพี่
ดิ
เนี่ยร้อนๆเลยเนี่ย
ขายหน้าเขื่อนต่อ
เหมือน
อันนี้ไม่ได้ปาท่องโก๋เนี่ย
เหมือน
ปาท่องโก๋ ไม่เอาไม่เอาตัดออกไอ้เหี้ย
อะไรนะปลาอะไรนะ
ปาท่องโก๋
มันหากินยากไง
อืม
เอาที่ไปดีคนละกล่องเอาไปย่างอยู่เลย
อืม อืม
เฮ้ยไปไปไปแล้ว
ไปแล้ว
You got no love. A melody where I belong in this life.
ผมออกกับเส้นเนี่ยกูใส่ฟิลเตอร์
ผมได้ชื่อคลิปแล้ว พาหวานใจไปกินปาท่องโก๋ที่นครนายก เราอยู่ที่ขุนด่านปราการชนนะครับตอนนี้เราถึงเรียบร้อยตอนนี้พวกพี่แม็กก็กำลัง
สนุก
enjoy อยู่ส่วนนี่ดำปีเลย <laughs> ต้องขอบคุณพี่แมนนะครับภาพสวยๆอย่างนี้ภาพสวยๆเนี่ยต้องขอบคุณพี่แมนแต่ถ้าภาพไม่สวยก็ด่าพี่แมนเหมือนกัน
ใคร ไอ้เหี้ย
บรรยากาศดี
รู้เลยนะครับใครเอ่อ ชอบชื่นชอบในการถ่ายรูปแนะนำว่าให้มาเช้าวันนี้นิดนึง
เออแดดร้อนได้แต่แดดดีมันก็ดีไงกินกาแฟกันสักนิดนึงก่อนเรายังไม่ได้ซื้อเลยมัวแต่ยืนชักคนอยู่นะไอ้เหี้ย
โชว์ ยืนกำไข่กัน
ยังกำไข่ไม่ยอมทำอะไรพูดแต่พูดถึงอะน่าขี่มานะเช้าเช้าแบบอากาศแม่งดีจริงพี่
ใช่
อากาศดีมากอ่ามีเมกาโน่ไหมครับ เอาเมกาโน่เย็นไม่หวานเลยนะครับ มีเป๊ปซี่ขายไหมครับ น้ำเปล่าเย็นๆมีไหมครับ
ข้างบนมันมีรถวิ่งด้วยเหรอมันเป็นถนนใช่ปะ
มี เออเขาแบบมีทัวร์มีอะไรกันนะรถจอดร้อนมาก
บนเขื่อน อเมริกาโน่ อเมริกาโน่เย็นไม่หวาน
ไม่หวาน
Her head was down, face locked onto the phone. And I wished I'd had a number so I could be color unknown. And then I tell her to look into my eyes.
เขาไปกันหมดแล้ว <laughs> เป็นนักกล้องนี่คือแบบต้องต้องตามหลังตลอดนะ
เอ้านี่ไงเรารอมุมนี้อยู่ มีมาทั้งหมดกี่คันพี่แมนวันนี้
ยี่สิบกว่าคันได้
เออดีเฮียอันนั้นมันคนที่เขามาเที่ยวเฉยๆไม่เกี่ยวกับเรา
เอาละ
เออ
นึกว่านับด้วยก็เห็นบอกมาทั้งหมดกี่คัน
นับด้วยไอ้คันแรกพี่แม็กอันนี้มัน E อะไรนะ E สามสิบเหรอ
กี่สามสิบครับ
มีสามสิบ
อ๋อ
สวยดิ
สวย
สวยดิ สวยดิ รถผมเองครับ สวยดิ
นะ <laughs> ล้อ เอส วัน
ขายไหมพี่ขายปะ
สามชิ้น สองไม่มีตังค์ซื้อพูดว่ามีตังค์ซื้อเหรอไอ้เหี้ยนี่เดิมๆเลยนี่เนียนเกียร์ออโต้ถ้าจะเป็นเครื่องเดิมมัน E สามสิบ
เดิมสนิทแบบนี้ เครื่องเดิมเครื่องเล็กด้วยเครื่องสองพันเอง
เน้นไปถึงทุกที่ใช่ไหมพี่ไปได้ทุกที่
นครนายกนี่น่าจะหลายรอบแล้วนะคันนี้นะ
อ่าเลยดีแท้เลย
ตอนมันมามันมันมีของแต่งมามีพวกล้อพวกอะไร
อืม
เราไม่เอา เราไม่ชอบสไตล์นั้นเนี่ย
อืม
ล้อ เอ ซี เราก็ขาย อ่า กันชนอพีน่าเราก็ขาย ไอ้ ไอ้พวงมาลัยอพีน่าเราก็ขาย เราก็ขาย เราก็เก็บแค่ body กับพวกภายในอะไรมันไว้
อื
แล้วเราก็ประกอบขึ้นรูปมา
ม
ทำสีประกอบเองที่บ้าน
แล้วปกติเขาขายกันเท่าไหร่พี่ E สามสิบในตลาดตอนเนี้ย
ห้าแสนหกแสน มี มีมี
ถ้าเป็นสองประตูใช่ไหมพี่
ใช่ มี มัน มันจะมีตั้งแต่สาม สองแสนกว่าขึ้นไปถึงสามแสน แต่ว่าพวกสองแสนกว่านี่คือแบบไม่มีอะไร คือแบบอาจจะมีเก็บงานนี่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 มานิดหน่อย
สวยปะ
ใช่พี่แม็กบอกห้าแสนพี่แมน
เนาะ
ให้เลย
คันนี้ผมตั้งไว้ห้าแสนห้า
เออ
นี่ทำสีถูกด้วยนะบอกไว้เลย
สีอันนี้เหรอพี่
เออพี่ไปพี่ไปทำมาสองหมื่นห้าเอง
ทำมาเท่าไหร่พี่ สองหมื่นห้า
เออ แต่ตอนนี้ที่โอ๊ตโอ๊ตไปทำมาเขาขึ้นมาอีกหมื่นหนึ่ง
โอ้ ที่เดียวกับพี่ถ้าสีเงินใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่เขาขึ้นมาสามหมื่นห้าไม่ถึงเดือนนะ
อ๋อ อันนี้กี่ปีแล้วพี่นานแล้วนะคะแนนแต่
โอ้ย
silvia ผมยังอยู่
คันนี้หกปีแล้วมั้ง
สีนี้นะพี่
เออหกปีแล้วเนี่ย
โอ้สองหมื่นห้าลอกวะพี่ไม่ลอกด้วย
ไม่ลอกแต่ว่าพื้นผิวรถเรามันดีไง แต่ตรงไหนที่มันเสียเขาจะลอกให้เรา
อ๋อลอกบางจุด
สีดูบางนะ
สวยสวย
สีดูบางเลยอะ
สวยเออสีมัน
สีดูบางอะ
ปกติใช่ป่ะออกมาวันแรก
silvia พี่แม็ก จริงๆอ่ะผมมาตั้งใจเว้ยเขาจะเอาสีขาวแบบนี้ไว้พี่แมน
อืมนวลนวลนะ
ใช่แต่ว่า
เราเตี้ย
มันเป็นสติ๊กเกอร์อ่ะมันเลือกไม่ได้เยอะพี่เฉดมันไม่มีเยอะ fitment โคตรเดือด ดูดิ เดี๋ยวคือพี่แม็กเขาขับแบบไม่เบรกเลยนะพี่แบบใส่เต็มทุกเนินอ่ะ พี่แม็กล้อมันสีจากโรงงานเลยใช่ไหมพี่
อะไรนะไอ้แกมไลท์ห้า
อ่าแกมไลท์ใช่ไหมพี่
ห้าห้าเจ็ดโฟ
เออแกมไลท์ห้าเจ็ดนั่นแหละประมาณนั้น
อ๋อสีนี้เลยเหรอ
สีนี้จากโรงงานเลยพี่สวย แต่ผมชอบสุดคือหางแดงพี่มันเป็นลายคาร์บอนพี่ดูดิ แต่ถามพี่แม็กแม่บอกว่าทำแบบประกัด
ฮะ
มันประกัดเคยคุยพี่แม็กใช่ไหมบอกประกัดใช่ไหม
เออใช่ใช่
คือหางแดงหน้าเขียว สไตล์ประกัดตอนที่พี่บอกผมวันนั้นน่ะอันนี้คือเล็บมาจากประกัดใช่ไหมพี่ของพี่อ่ะใช่ปะ ใครพี่บอกผมปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใคร
เอ้าไม่ใช่เหรอพี่ใครบอกผมเหมือนประกัด
มีแต่คนบอกมันเหมือนประกาศ
อ๋อเลยพี่แม็กก็บอกผมผมก็นึกว่าอ๋อทำตามประกัดสวยพี่สวย
เฮ้ยเรามัน jdm เว้ย
จริงพี่ไม่เหมือนใครเลย
เออไม่เหมือนใคร
พวกนี้เขาทำสีพ่นฝาทับทับลายคาร์บอนไปเลยเหรอพี่ ถ้าสีฟ้ามันเนี้ย
ก็ก็ตอนแรกมันเป็นคาร์บอนขาวถูกไหม
คาร์บอนสีขาว
สีขาวๆจะออกสี
คาร์บอนขาว
น้ำตาลน้ำตาลหน่อย
แต่ว่ามันมาจากสีดำปกติป่ะพี่หรือว่ามันเป็นขาวผ้าผ้าลายขาวอ๋อเป็นผ้าขาวแล้วทำไงให้มันเป็นแบบนี้พี่
ไม่ไม่เป็นครับเป็นผ้าขาวเลย ถูก ก็เรซินเนี่ยหยอดฟ้าไง ผสมเรซินแล้วก็หยอดฟ้าไง
อ๋อนี่เป็นที่
แล้วเราก็มาเลใหม่แล้วก็ขัด
อันนี้เป็นที่เรซินใช่ไหมพี่ไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่ได้พ่นทับ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้พ่นไม่ได้พ่นเขาใช้เลแล้วก็ขัดเหมือนเหมือนเหมือนงานไฟเบอร์ทั่วไปนี่แหละ
แล้วสีแดงก็เหมือนกันใช่ไหมพี่
เหมือนกันนี่แหละแต่ว่าเขาเรียกอีกอย่างว่าอะไรไม่รู้แต่มันก็เลจากจากสีเหมือนกันเพราะว่าเรามีลายผ้าเป็นสีขาวอยู่แล้วไง
อ๋อ แต่ถ้าผ้าดำทำไม่ได้ใช่ไหมพี่อย่างเงี้ยทำได้ป่ะพี่สีเนี้ย
ผ้าดำถ้าเราหยอดแล้วเราขึ้นมามันจะเป็นสีนี้ไหมอ่ะพื้นมันพื้นมันไม่ขาวมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีอื่น
อ๋อมันจะเพี้ยนไปอีกอ่าเพื่อไม่ขาว
อ๋อมันใส่ใส่สีตอนเคลือบ
อ๋อ
นี่สีขาวเห็นป่ะ
อ๋อผ้าขาว
เออเป็นเป็นผ้าผ้าขาวแต่ว่ามันไม่ได้ขาวแบบจั๊วนะ
อ่าเทาๆหน่อยใช่ไหมพี่
มันจะออกอมเทาๆหน่อยแต่ว่ามองก็เป็นคาร์บอนนั่นแหละ
ถึงจะทำแบบนี้ได้
ใช่พอมันพอมันร้อนมันร้อนมันเริ่มมันเริ่มเริ่มเหลืองพี่ก็เลยให้เขา
อ๋อ
ทำแบบนี้
เออมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรหัสอะไรพี่ E อะไรพี่
สี่หก
ผมมาชอบผมเคยน่าจะเคยเห็นที่เมืองเอกว่าคันเนี้ยที่อู่บีเอ็ม
ที่ ที่เขาเรียกว่านกแก้วปะ
ข้างหน้า มันเป็นรถพี่มองไงเป็นนกแก้ว
อืม
บ้าปะเนี่ย
ลองจกกลูดิ
ไม่มองแป๊บนึงนะถามก่อน พี่มองพี่มองไงเป็นนกแก้วพี่
ไม่เขาเขาเรียกว่าชมนกแก้วหรือเปล่าที่
อ๋ออยากถ่ายมากคันนี้สวยนะ
เออเราเรากำลังจีบจีบพี่คันนี้อยู่
อืม ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะได้
แต่ว่าเสียดายพี่เขามีเมียแล้ว
อืม
คนละเรื่องน่าจะเป็นของ เอส สิบห้า
ฝาอะไร
ฝาลายเนี่ยหน้าลายใช่ปะนี่หน้าของ เอส สิบห้า ดิหลังหักมันจะเป็นของ เอส สิบห้า พี่ถ้าเป็น ดี อี ที ของสองร้อยมันจะเป็นหลังตรง
อ๋อหลังมันจะตรง
นี่หลังหักนี่
ลายมันเป็นน้ำเงินไง
ใช่แล้วก็หน้าหน้าลายจะเป็น ดี อีที
พื้นมันก็เลยมองเหมือนเหมือน
น่าจะใช่นะ เนี่ยพูดอะไรไปก็ไม่เคยมั่นใจเลยเฮียกูเล่นรถ
อืม
เอส สิบห้าจริงปะวะ
เออมึงเคยขี่ silvia จริงไหมนะ
เออไม่เคยหรอกพี่นี่ร้องเหมือนกันกำไร
ตัวเดียวกันเลยปะ
อืมแต่ออฟหลังลึกกว่า fitment ดูดิเขากดกันแบบไม่กลัวเลยอะพี่
เนี่ยประมาณฝ่ามือหนึ่งอะ
มันยื่นนะ เออ
แล้วดูยื่นออกมา
'Cause we never might find it again.
ร้านใหม่พี่โหน่งเหรอวะพี่
ของพี่โหน่ง
จริงเหรอ
พี่โหน่งกันชัย
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วคลิปมันก็ไม่ใช้ไม่ได้สักอันไหนเหี้ยก็แบบพออัดอัดอยู่ก็พูดเล่นกันแล้วก็ใช้ไม่ได้สักอัน
อ๋อ เป็นร้านกาแฟพี่โหน่งน่าจะเปิดใหม่นะครับทุกคนอ่า
เออ สวย เมื่อกี้ยังดูไม่จบเลยนะครับ
เอออันต่อต่อคันนี้
เออคันนี้ดูไม่จบเพราะว่า เมื่อกี้กล้องมันร้อนแต่คันนี้สวยจริงนี่เขาเพิ่งเปลี่ยนหางมาใหม่ด้วยพี่เป็นหางน่าเป็นสามสองสามสองหกป่ะสามสองหก power ป่ะไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็นทรงคล้ายๆกันมันจะเป็นทรงแบบว่าคล้ายๆหางเดิมพี่คาร์บอนถามอะไรหน่อยถามอะไรหน่อย
ฮะ
ทำไมจิวจมูกหลุด
โอ้ย
ถามหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
เร็ว เร็วทำไมจิวจมูกหลุด
ไม่เอา
ถามหน่อย ให้ผมเล่าให้ฟังปะล่ะ
ไม่เอา
กำลังทำอะไรนะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไป
<coughs> มันไปเกี่ยวมากำลังก้มดูรถเฉยๆ
เกี่ยวอะไรอะ เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร
เกี่ยวกับรถ
ได้ข่าวว่าเลือดออกสองคนเลยเอพี่เรามาลอง อเมริกาโน่ ขม ดีป่ะ
เอาเรื่อง
วูเข้ม อันนี้จะ คั่วกลางๆหน่อยป่ะ
พวกกลางนะ
เปรี้ยวๆนิดนึง
ที่ไม่หนานะ body กลางๆ กินง่าย
<laughs> ไปมาเราหลบใน background เขาอันนี้ออกมาแม่เอากล้องมาดิเก็บกล้องมา
So I'm a free fall like birds from the sky. I'm lost and love struck. I won't give up because this feeling I can't deny.
I know that you wanna tell me that you're sorry. Tell me, did you feel like I did when you were running round the city, knowing that you're pretty, acting like I was no one?
I, I, I know that you wanna tell me that you're sorry. Tell me, did you feel like I did when you were running round the city, knowing that you're pretty, acting like I was no one?
จบเรียบร้อยนะครับกับทริปพี่แม็กซ์นะครับพาหวานใจไปกินปาท่องโก๋ที่นครนายกนะครับพี่ๆท่านไหนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ใช่ไหมแมนเป็นกำลังใจพวกเราชาว Carpark ด้วยนะครับ
อาปา
สนุกมากแต่ร้อนด้วยดำด้วย หวังว่าฟุตจะสวยนะพี่แมน สวยแหละ
มึงมาหวังอะไรกับกูอ่ะไอ้
โอเค ประมาณนี้ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ